ลำดับต่อไปนะคะเราจะนำน้องๆเข้าสู่การแสดงค่ะ
ครับแต่ขอความอนุเคราะห์นะครับให้น้องๆที่อยู่บริเวณด้านล่างนะครับหันหน้านะครับเข้ากับบายสีด้วยครับ
ซึ่งพิธีสู่ขวัญนะคะเป็นขนบประเพณีที่ยึดถือปฏิบัติกันมาเป็นเวลานานมีความเชื่อว่าทุกๆคนมีขวัญหรือจิตวิญญาณประจำตัวด้วยเหตุต่างๆอาจทำให้ขวัญหรือจิตตกหล่นหนีหายไปเหมือนดั่งน้องๆใหม่ทุกคนที่เดินทางมาจากบ้านจากถิ่นที่คุ้นเคยต่างพ่อต่างแม่มารวมกันณบ้านหลังใหม่ บัดนี้อาจารย์และพี่ๆทุกคนจึงขอเชิญขวัญของน้องๆที่สถิตอยู่ทุกแห่งหนจงกลับมาประจำตัวโดยวันนี้ได้นำการแสดงเพื่อเชิญขวัญของน้องๆให้มาร่วมพิธีอันเป็นมงคล ต่อแต่นี้ขอให้น้องๆตั้งจิตตั้งใจรับชมการแสดงชุดสู่ขวัญน้องใหม่ สู่สายใยลูกนเรศออกแบบการฝึกซ้อมและการแสดงโดยครูศิวดลมาตราชนักวิชาการละครและดนตรี เรียบเรียงเสียงประสานดนตรีโดยครูณัฐพลประดิษฐ์กุลนักวิชาการศึกษาและทำการแสดงโดยพี่ๆจากชมรมสืบสานล้านนาและชมรมวงดนตรีลูกทุ่งมหาวิทยาลัยนเรศวรโครงการลูกพระคเนศ สู่ขวัญพิธีกรรมเก่าแก่ที่เชื่อมร้อยจิตวิญญาณธรรมชาติและผู้คนในพื้นที่อุษาอาคเนย์ให้ผสมผสานกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวมาเนิ่นนาน พวกเราขอนำทุกท่านเข้าสู่การแสดงชุด สู่ขวัญน้องใหม่ สู่สายใยลูกนเรศได้ณบัดนี้
แม้นจะมาจากถิ่นแคว้นแดนใด จากร้อยพ่อพันแม่ จากพื้นฐานทางวัฒนธรรมที่แตกต่าง แต่ถึงเวลาแล้ว ที่ทุกชีวิตในมณฑลสถานแห่งนี้ จะผงาดกายสยายใจให้พองโต หลอมรวมเป็นหนึ่ง ให้สมกับจิตวิญญาณของลูกพระ Naresuan
มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชา คุณพระพุทธ ผู้สูงสุดในโลกา บูชาคุณพระธรรม บูชา คุณพระธรรมผู้ได้นำบำเพ็ญมา บูชาคุณพระสงฆ์ บูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรง พระวินัย มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา สีสิทธิ พระพร มหาไกรสอนห้องห่วงห่วงหา คอยจะเชิญคอยจะเชิญขวัญเจ้า ให้เข้ามาว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยมาเยอะขวัญเอ๋ยว่ามาเยอะเจ้าขวัญเอ๋ย ความจังให้นี้อย่าได้ เกิดให้ประเสริฐเหมือนดังแก้วไพฑูรย์ให้เจ้าคำเจ้าคุณว่ามาเยอะเจ้าขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ยว่ามาเยอะเจ้าขวัญเอ่ย สู่ขวัญแล้วให้เจ้าคำคูณเฮือนลายฤดู ปีเดือน เขา ให้เจ้าคอยอยู่สร้างหลายปี มีรัศมีขอให้ได้เฮืองหุง ฝูงตู้คอยก็ให้อยู่เย็นก็ให้อยู่เย็นว่ามาเยอะควันเอ้ยมาเยอะควันเอ้ยว่ามาเยอะเจ้าขวัญเอ้ย